อีกแล้วท้องเพิ่น
สบายดีพ่อพี่น้อง
มามา
มื้อนี้พาอีพ่อกับอีแม่มาในเมืองเนาะพี่น้องเขามาเซมาเบียกหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาไว้
ก็เลยมาแวะกินเฟออยู่นี่พี่น้องเอ้ยกินเฟออยู่แคมป์คลองนี่เนาะหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยมัน
เกือบไหม้ได้
เที่ยง 12 โมงกว่าๆแล้ว
เกือบไม่
แล้วเพื่อแล้วเวียกแล้วงานก็ซื้อก็ไม่หรอกว่าคิงสบายดีนะคิง
สบายดีป่ะลูก
สบายดีป่ะลุงเนี่ย
อะไรเกือบไหม้เขา
สบายดีป่ะลุงกัน
พ่อผมเด็ก
ใช่
ใช่
เอาสบายดีป่ะลุงกันดิ
สบายดีนะติ
สบายดีก่อนไป
ปวดจอ
นี่พ่อกับแม่เนาะ
พี่น้อง
สบายดี
ไปกินเฟอเอาไหนเนาะเดี๋ยวไปเมื่อจังหากินแนวใหม่ เออไปหันแคมคลองพี่น้องนี่เห็นไหมแต่คนเขาดีดีเพอหันเพอเลยนี่พี่น้องเห็นปะรถจอดใช้ได้อยู่รถเด้อรถเด้อตรงไหนไปตีเขาทางไหนทางไหนก็ได้เลือกนั่งรถไปเออนั่งนี่แหละนั่งโต๊ะวันนี่แหละเออนั่งใส่ไปนั่งพี่ก็ได้อะข้างๆพี่โต๊ะตัวนี้นะ
เอ้ามาชิวกินข้าวมาคือหอมหอม
เออพี่น้องคนเขาไล่ลายผมแค่คอ
มันแซ่บคือเขาเยอะ
ใช่ละคนเขาดีขนาดได้เพอเนาะฮะ
ท่านไหนมากินจังเสีย
ท่านมากินเถื่อแค่นี่หรอไปมากิน
ได้สีลาย
เทื่อที่สองแล้วมากินทิ้งสบายดีปลาลูกจริง
สบายดีป่ะสบายดีไหม
ไม่เป็นยังฮะเป็นยังน่ะ
บ่อยากลงแต่รถ
ผู้เกิบกับงามบ่งามเกิบ
เอาจักถ้วย เอาสาม
เอาสี่เดี๋ยวนะ
บ่ค่อย
สี่คน
กินบ่เบิด
แต่บ่กินนะ แต่บ่กินบ่ เอาสามถ้วยก็ได้
บานั้นเพิ่นก็หอมก็สิอยาก
อยากก็บ่ได้กินน้ำเลยเด้อ เออขอย้านเขาบ่อิ่ม หิวปานน่ะ
กินนำแหน่ตอนหนึ่ง
เราพี่น้องเดี๋ยวหาเพิ่มมา อะไรพี่น้องโอ้ไว้ดิเอาให้พ่อให้แม่ก่อนจ้ะ เอาย่อง
เออเอาใส่ใส่
แซ่บได้คนเขาดีขนาด
จะใส่หลายเลยบักพริกมันเผ็ดเผ็ดแบบ
ถ้วยเท่าไหร่ ถ้วยเท่าไหร่25เนาะเฮ้ยนะ
แม่นถ้วยหนึ่ง
ถ้วย 25,000
ใส่บวกนี่บ่เออ
ซี้นก็หลายหลาย
ประมาณ
ถ้วย25บ่
นี่เด้ถั่วงอกดิบก็มีถั่วงอกสุกก็มี
สมราคา
เดี๋ยวสิได้เป็นเงินบาทให้มันกัน
ค่ามันเจ็บ
ลาวลาวลาว
เออ
นี่บ่มักพริกเผ็ดนะโอ้น่าเลย
อืม
เอ้ย
แล้วจักไป
บ่
จะบ่เอามา
นี่มาเลยพี่น้อง
แบบสิ
ถ้วยหนึ่ง25,000
บ่
ประมาณ80 บาทพี่น้อง
อยากก็เอา
เอาติ ถ้วยหนึ่ง80 บาทพี่น้อง
เอาหยัง
จะเอาหยังลูก
ลองชิมนะ
ข้าวผัดบ่
อยากได้ข้าวผัด
นัวดีเว้ย
ข้าวผัดมันอยู่โดดผู้เบิ่งสิแม่สิไปเอาให้
นัวนัวนัว
แม่สิไปเอาให้เด้อ
มาเด้อพี่น้องพี่น้องกินเฟอกินเฟอ พุงพุง บ่ได้หลาของพ่อนะฮะเอาถือกล่องให้พ่อหน่อยพ่อจะกินข้าวอ่ะ ใส่กล่องให้พ่อ
เออเอาถือถือ
เออจังซั่นเอ้า เบิ่งหน้าตัวเอง ถ่ายผู้ใหญ่ เอาขึ้นเทิงเนาะ ขึ้นเทิง
อืมอะเนาะ
เอออ่ะ จังซั่นล่ะพู้ถ่ายแม่ไง
หาแต่ปรุงเนาะเนาะ
เว้านำเลยตินะ มาเด้อพี่น้องมากินเฟอเด้อมาเด้อป้าลูกเด้อกินเฟอเด้อเด้อ ป้านำติล่ะ
เบาในติลูก
มาไหม ไม่ ถือดีๆถือดีๆจะตกนะ พุงพุง ไอ้น้องน้ำกิ้งถือกล่องให้
กินก็เฮ็ดเป็นไหน
ทิ้งกับเก้งนะ
ละ ว่านำในที่เด้อ
เอา มะนาวใช่ปะ ใส่มะนาวด้วยถือดีๆดิจ้ะ ผมปิ้นไปใส่แม่ ถือดีๆเมาน้ำเอิ้นปลาลุงกินเฟอน้ำไป
มาเด้อมาเด้อ กินเฟอเด้อพ่อแม่ป้าลุง
จากกล่องบ่นี่
อืม
คือจากกล่องให้พ่อบ่นี่
เฟอแซ่บ
ปาทิโท
แซ่บ
อ่ะข้าวผัดดูบ่
แซ่บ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 
อ๋อถือเดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอานี่เด้เอา
แซ่บหลาย
มาองุ่น
มาองุ่น
อ๋อ
อันนี้ข้าวผัดลูกอ่ะ
มาองุ่นปลอม
นั่งลงดีๆ
โอเคกินน้ำกูก็ได้
อือเอาลูก อิ่มแห้งยัง
แซ่บแล้วพี่น้องเฟอ เออห่านเนี่ย
อืม
คือพ่อคนเขาดีเนาะ
แซ่บบ่แม่
แซ่บ บ่ได้มากินจักเทื่อแซ่บ
คือพ่อคนเขาร้าย
อยากมืดนะหย่อนแสงนะ เฮ็ดกล่องเกรียงๆ
กินมาหรอก กินมา
กินข้าวผัดเพิ่นนี่เด้ข้าวผัด บ่อยากเด้ไปกินข้าวผัดกับแม่บางอย่างนี่เขาบ่ได้กินเนาะพี่น้อง แบบว่าถ้ารอท่าเพิ่นไปเวียกเพิ่นกินอันนี้ก่อน กินข้าวผัดท่าเพิ่นก่อนเนาะน้องคิงเพิ่นหิวข้าวก็เลยกินพร้อมเพิ่นเลย แต่ คนก็หลายหลายพี่น้องคนเข้าออกเข้าออกเลยเนาะ แบบว่าโต๊ะนี่เต็มตลอดเพราะหยังวะ
แซ่บมันก็แม่น
แต่ว่ามีแต่เผลอเดะบ่มีกับข้าวแนวอื่นเนาะพี่น้องมีแต่เผลออย่างเดียว
แซ่บสมราคา
เข้ามานี่ก็คือว่าต้องจัดเผลอให้โลดนะ สิเป็นข้าวเปียกเป็นอันนี้ก็บ่มี มีแต่เผลออย่างเดียว เผลองัวเนาะ ผักก็แบบว่า หลายแล้วก็สดใหม่เนาะ <laughs> โปรโมตร้าน อิหยังล่ะ ฮะ ขอเงินโอ้นี่พี่น้องใส่ในกระเป๋า กระเป๋าบ่ได้ถือมาอายไปนะ อะ มากับไผ มากับแม่ใส่แม่จ้ะ โอ้ ซื้อขนมเด้อ
มาแปลกสิก็จ้ะ
หือ เอานี่เด้อน้ำก็เป็นน้ำซ่า
อืมเสร็จ
ติดของเนาะนี่ในระหว่างรอท่าเพิ่นกินข้าวเนาะพี่น้องเราสิพากันย่างไปซื้อข้าวนุ่มพาน้องน้ำคิงไปซื้อขนมใส่อีดาอะไรเงินน่ะบ่ใส่โอ้เงินในกล้วยนะเห็นเขาขายขนมอยู่ข้างๆ5,000นี่บ่ <laughs> เอ้าสิได้อิหยังน้อบัดนี้ <laughs> ไปะปะล่ะปะเดี๋ยวไปซื้ออันนั้นแนวมาให้กินบ่รู้ว่าสิมีอิหยังแหน่เห็นเขาขายอยู่ข้างๆร้านเนาะพี่น้องไปพี่ๆทางพี่ละไปอู้มีหลายอย่าง มีหมากหมากอิหยังฮึหมากฟางหมากบางหมากพางหมากอิหยังเขาเอิ้น
มักก็มี
กะว่า
เออ มี
มีหลายแนว
ในหมากหางยูงแล้วก็บักบกหมากอิหยังนี่
บัวคน
บักถั่วคนอู้มีฮอดรังผึ้งเจ้าอยากได้หยังลูกเอาหยังโอ้เอาสตรอเบอร์รี่บ่มันลูกใหญ่บ่อันนี้
ข้าวโพดข้าวเหนียวเขาเดี๋ยวบ่มักบ่
อันนี้อันนั้นรังผึ้ง
ตัวนี้หัวน้ำมิ้ม
อู้ถุงเท่าใดนี่
ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งตัวนั้น50 ด้วย
50 ถุงหนึ่งนี่บ่
แม่นเบิดเบิดเบิดแต่
ป๊าดกำลังอ่อนๆหนึ่งเนาะ
แม่นมีแต่น้ำมัน
มีน้ำได้น้ำอยู่ไหน
ตัวนี้เป็นผึ้งสดแต่ว่าบ่ได้กากน้ำมัน
โอ้ แม่นเหรออันนี้
ตัวนี้เป็นหางมัน
ตัวอย่าง เมโตแม่มิมมิมเนาะ
เพิง
ผึ้งอ๋อ
ตัวนี้เป็นน้ำ
ลูกมัน
เออนี่ดามาเอาขนมสิล่ะเอาหั่งเออเอาผึ้งบ่ล่ะเอาบ่ลาลาเดี๋ยวนี่ดามีขนมพร้อมเนาะพี่น้องนี่เด้เอาบ่เอาบ่อยากได้อิหยังฮะไสลูกอยากได้หยัง
แม่หยัง
แมงอิหยังลูกกินเป็นบ่ไสๆสีบ่ดูโอ้อยากได้แมงอันนี้บ่โตอิหยังอันนี้
ตัวรักแด้ไหม
รักแร้อ๋อถ้วย5,000
แม่น
เอาให้เพิ่นแหน่ถ้วยหนึ่งน้องน้ำคิงอยากแมงอันนี้พี่น้องแต่ว่าข้อยบ่เคยกินจักเทื่อเห็นแต่เพิ่นกินเห็นแต่แบบว่าอันนั้นเห็นเขากินหั้นนะ
เจ้าสาวใหม่เด้
แม่นเหรอ
แม่น
ถ้วยหนึ่ง5,000กีบเออ
มันเหลืองก็ยาก
อันนี้น้ำหยังน้ำผึ้งบ่
น้ำผึ้ง
มีขนมมีอันในบักบกก็มีถูกได้บ่ครบบ่
เอ้ยก็ได้อยู่
บ่เอา <laughs> คิดว่าอัน
คือว่ามีแต่สี
บ่
บ่
อันนี้มาอันนี้ในบัก
แพ็ค10,000ตัวนี้
แพ็ก10อ๋อ
2 แพ็ค15ก็ได้
บ่ข้อยสิเอาอันนี้ไปกินลองซิมเด่นเพอันเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ฮะ
10,000กล่องหนึ่ง
เบิ่งแหน่พี่น้องโตมิม
ตัวเผิง
ตัวเผิงเนาะบ่แม่นมิมเนาะ
แม่น
ปิ้งสุกแล้วเดี๋ยวเราสิเอาลองไปกินเบิ่งพี่น้องว้าเอาตัวมันดนก็ได้ <laughs> อ๋อเอาตัวนั้นนำก็ได้
บ่เป็นหยัง
มันผิดกัน
บ่
<laughs> เปลี่
บ่เป็นหยัง
ยนเป็นตัวนั้นก็ได้
บ่เป็นหยัง
บ่ <laughs> หังมิมเดี๋ยวไปถามพ่อเพิ่นก่อนว่าสิเอาบ่ เอ้ย มีหมักฟางพร้อมมีหมักสตรอเบอรี่พร้อมนี่หลายคนน่ะอันกับน้องน้ำขิง อะถือไปฝากพ่อ
ยังค่ะ
ตัวมิม เดี๋ยวไปถามพ่อ เดี๋ยวหาเงินทอนก่อนเนาะพี่น้อง นี่เฮาไหลของมาฝาก เป็น ตัวมิม ตัวเผิง
อ๋อ
มีเป็นรางก็มีได้
เอาให้แม่ไหม
เอาบ่
มา
เป็นรางทงหนึ่ง50,000คอยหักพวกตัวนี้ ของเพิ่นน่ะเอาแม่งอันนั้นอิหยังว่ารักแด้
รักแด้
<laughs> เห็นก็ อยากเพิ่นว่า อีดามาพี่ติลูกไผสิไปนั่งอยู่หั่นบ่ไว้
มาพี่ดุมามามา
นี่พี่ เอาเปิดให้อันนั้นใหญ่ซิมเบิ่งค่ะ
เอาเบิ่งให้แม่ใหญ่
แมงรักแด้ค่ะเจ้าซื้อค่ะ
อู้
ซิมเด้อค่ะเน็ตตัวในมือเจ้าค่ะเน็ตจะลองซิมแม่จะเลือกเองจะละ
เบิ่งลูกแม่นักแดะแม่สิมึง
เหรอ
ตัวเผิงซิ
ก็อะไรนี่
แซ่บ
มเบิ่งค่ะ10,000
ที่พัดมัน
อ่ะซิมดูค่ะเป็นตากินอยู่บ่
กินเพอ
ไม่บ่
มา แซ่บแซ่บ
กินโลด นี่พี่น้องเบิ่งค่ะสิเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
นี่เหรอ
เบิ่ง
นี่แล้วก็มีขนมหลายอย่างอยู่เนาะ แบบว่า ขายอยู่หาเขานั่งขายอยู่หาก็พอขายได้พอได้ขายได้เนาะ
อืมอืม
คนผ่านไปผ่านมาได้เลยจังซี่นะ
อืม
เอาลูกเอา อีสานมันอยาก
แซ่บ
แซ่บได้พี่น้อง
เนาะ
กินนอนเลย
เออ
เออแซ่บได้แซ่บได้
อีพ่อก็กินเบิด แม่ก็เบิด ดอดก็เบิด
อันนี้ก็อิ่มเนาะพี่น้อง โอ้
ก่อนจะกินคือกันพี่น้องค่ะ
ไป ไปเบิ่งดูพอเบิ่งอยู่รถ ไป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  ไปไปไป แล่นแล่นแล่นโอ้ยรถรถรถ ตอนนี้ก็หลังจากกินเฝอแล้วพี่น้อง ก็เฮาก็เลยมาจากในเมืองเนาะมาแวะตลาดหนองหอยพี่น้อง พาอีแม่กับน้องคิงเพิ่นมา แวะ ซื้อแนวมื้อกินเนาะจักสิได้อิหยังมากินพี่น้องบ่มีอิหยังซ้ำ คิง ใช่แม่นี่ อีแม่ไปซื้อหยังวะ บ่มีอิหยังจะซื้อหยังมากินพี่น้อง โอ้ปลา ปลาตองปลากด
ปลากด ปลากดปลาฟอเด้อลูก
ปลาอิหยังวะ อิหยังนี่ไข่บ่นี่
บ่ไข่มันกินเท่าเบาความซื่อซะ
<laughs> โอ้
อ่า
นึกว่าไข่มัน ปลาอิหยังนี่
ปลาขี้โก้พวงละ10
ปลาขี้โก
ปลาให้เอาปลาไปละ
ฮะ
เอาปลาไปละพี่พอตองไปยัง
ไปหาเบิ่งหั่น
เดี๋ยว
หาเบิ่งอีก ปลา
โลเท่าไหร่
ปลาตอง อิหยัง
ได้ใช่ไหม ปลาตองเนาะ
เกี่ยวปลาตองบ่บ่ดัก
แล้วมันมีปลาทองคอแพง
อืม
เอาวะได้ไปอะไรนี่
ได้ก็เอา เอามาลาบกิน ลาบปลาตอง ลาบสู่อีพ่อกินตอนแลง เอาบ่
เอา
ฮะ เอาก็เอา
เพราะว่าอยู่หันจะอันนี้มันกลัว
หือ
อยู่คุณจะ
อืมไปอยู่บ้านใหม่ เอานี่เอานี่
เก้า
หืม
นึกว่าเอาปลากดมาไปจับ
ใจตองเท่าไหร่
เด้สองอันสหาอันนี้
สองอัน 25
ตองอันสห
เออสองอันสหา
เอานี่แหละตองละสะ
แล้วก็เอาปลาตองไปลาบนำ
เอาตอนหนึ่งก็พอติเนาะ
อืม
หลายเติบเลย เท่าไหร่นี่
30ลูก
วัดนี้เด้อค่ะ
อันนี้ซาสองลูก
นะบางอย่างนี่บ่
ป้ามันแพงเลยนะป้าบ่มีสามปลาตองนะเอาตัว30นี่แหละอีนาง
เอาตัวใด
แล้วแต่จะเอาตัวนั้นก็ได้ตัว 30 ก็ได้
เออตัวนี้แหละลูก
เออพอดีเป็น50
เหี้ยนั่นล่ะ
อ้าว เอาเนาะพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ <laughs> มาเลาะ
อากาศหน่อยเบา
เก็บมา พ้อกัน EP หน้าพู้นล่ะ
อากาศกินกับดา